สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กบกับพี่พอนะคะ จะมาพบกับแฟนๆ เส้นทางบันเทิง เป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะพบกับเราสองคนในวันพรุ่งนี้ในศิลามณี
ถูกต้องแล้วนะฮะเรื่องนี้เราสองคนก็ได้มีโอกาสพลิกบทบาทพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะผมเนี่ยอาจจะพลิกไม่มากเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้ได้เป็นมันเป็นนักการทูตก็จะออกแนวการแต่งตัวก็จะแบบเรียกว่าขรึมสุภาพ แต่ว่า
เนียบๆแต่สำหรับของกบเองนี่นะคะ
เนียบๆแต่ว่าเป็นคนปากจัด
เรียกได้ว่าแบบโอ้โหไม่เคยได้แต่งสวยอย่างนี้มาก่อนเลยในการเล่นละครนะคะสำหรับเสื้อผ้านี่ก็แบบว่า สวยมากทุกๆชุดนะคะแม้กระทั่งชุดที่ใส่แบบแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นชุดที่แบบสวยงาม แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมาก ส่วนจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คืนวันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่ผู้ชมจะได้สัมผัสความสนุกเข้มข้นของละครศิลามณี นอกจากเนื้อเรื่องชวนติดตามความสวยงามของภาพและมุมกล้องในแบบฉบับของผู้กำกับธงชัยประสงค์สันติ
จะไม่มาเหยียบบ้านนี้
น่าจะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม รวมไปถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ที่พิถีพิถันตัดเย็บออกมาได้อย่างสวยงาม โดยเฉพาะเครื่องแต่งกายของกบสุวนันท์ที่สวยหวานสมกับชื่องามแสนหลวง เจ้าหญิงแห่งเมืองเชียงรัฐจริง ๆ ค่ะ
ก็แต่งตัวสวยค่ะ เรื่องนี้ฝ่ายเสื้อผ้าแบบตั้งใจทำงานมากเลยนะคะ แล้วก็แต่งตัวสวย แต่งตัวไม่เคย ตั้งแต่เล่นละครมาไม่ค่อยได้แต่งตัวสวยๆเท่าไหร่ได้ได้มีโอกาสแต่งตัวสวยๆในเรื่องนี้ก็แบบสวย
ตอนที่เป็นเจ้าหญิงแห่งเชียงรัฐนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ เป็นล้านนาประยุกต์นะฮะก็เล่นตั้งแต่วัยเด็ก วัยเด็กมาเป็นนักศึกษามาเป็นงามแสนหลวงที่เรียนหนังสืออยู่ แล้วก็จะมีความโฉดโฉบเฉี่ยวนะแล้วก็มาเป็นแม่เลี้ยงแล้วก็ยังเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้าของร้านผ้าไหม ทุกๆอย่างเธอทำเพื่อศิลามณีสิ่งหนึ่งที่อยากจะโชว์ให้เห็นก็คือความสวยงามของภาพ แล้วก็ลีลาของตัวละครแต่ละตัวละครบทพูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยากให้คนดูได้เสพบรรยากาศที่มันจะเกิดขึ้นของนักแสดงทีมงานทุกคน ทุ่มทุนทุ่มแรงกายแรงใจอย่างมากเราหวังว่าแฟนๆคงจะให้การต้อนรับ แล้วก็ ให้ความสนับสนุนนะครับผมและให้แรงใจแรงเชียร์กับละครเรื่องศิลามณี
โอ้โห เป็นไงครับ เสื้อผ้าสวยงามมากๆเลย
ใช่แล้วชอบนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะใส่ยากไปหน่อยแต่ว่าก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ใส่
นอกจากเสื้อผ้าจะสวยแล้วเนี่ยคำพูดคำจาก็สวยด้วยไพเราะน่าฟัง
ค่ะ
เพราะว่าต้องพูดภาษาเหนือใช่ไหม
ต้องพูดยากมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้
ถ้างั้นต้องลองเอ่อ sample กันนิดหนึ่งนะเจ้าให้แฟนๆได้รับฟังนิดหนึ่งนะครับ
ก็เออขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือนะเจ้าก็เอออย่าลืมเป็นกำลังใจให้กบต้อยนะเจ้า
ส่วนช่วงนี้มาชมข่าวอื่นๆกันต่อครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้กำกับคนเก่งของเราพี่ธงสวัสดีค่ะพี่ธง ได้ยินว่าเรื่องนี้พิถีพิถันแล้วก็ตั้งใจมากลุ้นมาก แล้วก็มีการบวงสรวงเล่นของอะไรกันด้วย
ก็ละครละครคลาสสิกนะครับศิลามณีแล้วก็เราได้นักแสดงนะฮะคุณพระคุณนางคุณพอคุณกบมาเล่นแล้วโดยเฉพาะคุณกบนะได้เล่นหลากหลายสาม character ด้วยกันชั้นเชิงในการเล่นนะครับแล้วคนนี้พระเอกคนที่คุยอยู่ด้วยตลอดเวลาทะเลาะอยู่ด้วยตลอดเวลาไม่รู้เลยว่าเนี่ยคือคู่หมั้นที่จะต้องแต่งงานกันมันก็เลยสนุกขึ้น
ยังไงก็อย่าลืมชม
ศิลามณีวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะส่วนว่าวันนี้ตอนนี้เราไปชมตอนสุดท้ายของคลื่นแม่น้ำโขงนะครับ
สวัสดีค่ะ